he <laughs> ครับได้โปรดขอ

อุ้มมุ้งมิ้งิ้ามุมิิดอปเปเอาาปาไปเไาอาาไเอาไเอาาเไปเเอาไอาไปเอาไอาไาไปไปเอาไปอไเอาปเอาไปอาออาไปอเาปเอาไปเอาเอาไาปาไาไปเอาไปเ Oh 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 oh